อันนี้เป็นผึ้งโพงเนาะมันเป็นจีซัวเขาดอกโอ้
ผล
อันนี้ใจเป็นไม่ธรรมดาเลยเนาะ
ไม่ไม่ธรรมดานี่
ไม่ธรรมดาตีอันนี้กับบหนาเนาะ
ไม่แป้นผาเก่านี่
ไม่เป็นผาเกานี่ใจได้หมดนะครับเป็น
โอ้
บางๆเลยนะครับใจยาง สองเส้นเนาะ
เดี๋ยวขยับได้บ่เดียวเดี๋ยวขยับบ่ได้แล้วไม่ขยับเต็มนะ
แสดงว่า โอ้นี่ผมเดาว่าต้องได้หลายขวดพงนี่ ประมาณเป็นสิบบุญกะ
ปีแล้วมีนานี่ก็ปีพอดีเลย
ละ ที่จริงมีนะต้องเอาได้ละ หญ้าเจียนี่มันบ่มีเนาะ
นะ
เพิ่งต่อมาหันมีเหรอ เดี๋ยวลองไล่ดูเนาะ นี่เป็นหญ้าดอกขาวเออนี่เนาะพึ่งเต็มนี่เหรอ เนี่ย หญ้าดอกขาว หญ้าตัวนี้บ่ต้องบ่ต้องได้มันนะ หันก็เนี่ย
บอกนี่ละแหละ
บ่ต้องได้มันสะได้มันผมผมบ่จีได้สักเตือนี่เป็น อยู่ในชุมชนเนาะนี่พอดอ เนี่ย เอาวางตามนี่ก็ได้ตามตามนี้เหรอตามกล้วยนี่นะ แคมอย่างมันเนี่ยมันชอบ อันนะยัดเข้าไปเลยนะ
ยางนี่นะ
ตามนี่นะใช่
มันแก้นมดแดงๆนั่นเนี่ย
หรือว่า มันมันต้องใจ อันนี้มันอยู่นี่
มดแดงๆนั่นน่ะ
ดอกโอ้เด้อเด้อเด้อนี่เข้าเนาะ เออ
ประเดี๋ยวนี้หางนี่จะมาตั้งแค่นี่หมางนะถ้าเอาหางนี่นะ
อืมอืม อืม
เดี๋ยวยางมาตั้งไว้
นี่พอนี่ พอถ้านี่ถ้ามีเจี้ยเขาล่อเลย ช่วงนี้พึ่งกำลังเข้ามันกำลังหาโพงใหม่ ช่วงเนี้ย
เดี๋ยวมาตั้งนี่
นี่มันจะเอายากหน่อยเอา เดี๋ยวท่านี่ผมเอาปลาหมูนั่นมาพอกันได้คนเฒ่าเขาจะสอนหนึ่งเวลาเอาพึ่งอ่ะ มีชุดเนาะเดี๋ยวผมติดหน้าผมจะปามา นี่ใจไหมนี่บ่ได้เนาะ
อืม
ตี ปีแล้วมันเข้ากับบ่เข้ากะ
ไม่พอเพียง ตัวนี้เราว่าเข้าเดี๋ยวเข้าพ้น
อ๋อ
พ้นเวลาเนี่ยผม
นี่เข้าเนาะ นี่บ่เข้าเตือในแต่ได้เดียวเข้า
บุเบียเตะมันละมันนั่นนะ
อ๋อเทปแล้วนั่นเป็นยางเนาะ
เตะไปยังก็เตะดิแฝงล่อนี่มันนะตัวนี้มันอยู่นี่เนี่ย
ในฮั่นอยู่กันด้วยนี่
แล้วห่อกระเบียงบ่อยู่
อ๋อ
เอากระเบียงเขาโป๊กกันนะ
ใช่
หน้าฝนหน้าอย่างนี้ตกใส่มัน
เขาถ่าเขาถ่า
กระเบียงจะมีเนี่ยกระเบียงเขาโป๊กกูนั้นน่ะ
อืม
โอ้ย
มันที่นี่นะ
มันไปอยู่ฮะ
ที่นี่กะ
ติดปืนไหนเนี่ยติดตัวเนี่ย
โอ้เขาเนาะ
ปืนนี่นะ
เขาถ่าแต่ พึ่ง
สุขล้ำเลอค่าเมื่อได้มาแอวพะเยา ปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบชายกวานลมเย็นพัดผ่านพายเรือเล่น